2,000
2,000 นะ
ไป เจ้าเลือกคนบุ
ห้าคนนะ
คนละ 400
เออ เอา ดิว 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 นี่แน่
จงให้เลย
อันนี้หน้าตาคุณจะเอาเงิน 2,000 คนหนึ่งนะ
นะ ของแท้นะ
ตุ๊บเอานี้ออก แกเอาอันนี้ออก
ไอ้สิซะแม่ได้ ไอ้บ่เอาเงิน ไอ้สิซะแม่
อันนี้ถือว่าเราแสดงกันเก่งมาก มีคนแกล้งเมานะ ไม่มีใครเมาทุกคนนะ เขาแกล้งเมา
ไม่มีใครเมา
นั่งอยู่นี่เมา
ที่พุ่ง
สนใจฝั่งนี้หน่อย
ไม่ใช่ เฮ้ย คือต้องหมดภายใน 5 คน
เจ้าที่เมือยังไง
ถ้ายกเป็นขวดนะไม่ไหว
เจ้าที่เมือยังไง
ไอ้บ่ บ่
เจ้าที่เมือยังไง
เสียว
ไอ้บ่ไหวแน่นอน
เฮ้ย อย่าแสดง
เฮ้ย เมา เมาก็บอกว่าเมา
นั่งให้ผมเบิ่งก่อน นั่งให้ผม
บางนึงคือว่าลูกแม่น้ำโขง ไป ไป ผมเรียกราคาเฉยๆ ผมล้อเลียนเฉยๆ
ไม่ไหวอยู่
เอาสี่คนเลยกับพี่เดียวอะ
เอา คนหลังนะ
ไอ้เสียสละให้ผู้อื่น ไอ้ตามพวกนี้ไอ้
มึงเป็นลูกผู้ชายขนาดเลยเสียสละให้ มึงเป็นลูกผู้ชายมากเลยตา